สวัสดีครับ วันนี้มานำเสนองานตัดซิงค์ ที่ เพื่อที่จะซ่อมในส่วนที่เสียหาย งานนี้ไม่ใช่ว่างานง่ายๆนะครับ การตัดซิงค์เนี่ย เพราะว่าซิงค์ของซัมซุง เขาทำมาแข็งมากๆเลย ไม่เหมือนกับ vivo oppo นะ vivo oppo ยัง บางๆหน่อย งานเกรดซิงค์ของซัมซุงเนี่ยแข็ง แข็งจนใช้เนี่ยแหละ ต้องใช้ตัวนี้ตัดเห็นไหม ทั้งหินเจียทั้งคัตเตอร์ยังเอาไม่อยู่เลย ก็ต้องมาเปิดให้มันเป็นปากขึ้นมาก่อน เพื่อที่จะ นำทางให้มันอ้าขึ้นมา เวลาฉีกขึ้นไปมันจะได้ฉีกง่ายเนี่ย ต้องเปิดปากให้มันได้ก่อน เปิดปากก็ทีนี้ก็ไล่เลาะละ เนี่ย ตัวนี้ ต้องใช้เครื่องมือหนักหน่อย ก็อันตรายอยู่เหมือนกันแหละ เพราะบางทีพลาดมาโดนนิ้วโดนอะไรอีก หรือไม่ก็พลาดไปโดน ชิ้นงานอะไรเม็ดเล็กๆอีก